อ้าวละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ อุ้ย อุ้ย โอ้โห มาไงครับเนี่ย ฟ็อกซี่ สวัสดีบอนนี่ เฟรดดี้ ชิก้า โหทำไมนายทำไมพวกนายมองเราอย่างเงี้ย นี่เราเป็น beta tester ให้กับนายเลยนะ โอเค งั้นเรามาเล่น Five Nights at Freddy Helpwanted ใน vr กันนะครับ ก็จะเป็นภาคแรกของภาคใหม่ที่กำลังจะเข้ามา งั้นเรามา speedrun เล่นเกมนี้กันเลยดีกว่าไปโอ้ก็สำหรับเกมนี้นะครับ จะเป็นเกม vr ที่แบบโคตรสมจริงสวยมาก โอ้โอ้ย ผมได้ไปลองเล่นพังๆมาแล้วมีขนมด้วยกินหน่อย โอ้โห มีอร่อยมากอุ้ย ใครครับน่ะ เจ้าคือใคร เจ้าเป็นไผ เจ้าเป็นกริชแท็บใช่ไหม โอ้ มีปุ่มอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะ showtime คืออะไรอะ กดไม่ได้ งั้น เอิ่ม นี่ล่ะ ลองเลื่อนไปสิ โอ้ย นี่คืออะไรครับเนี่ย โอ้ มีเหรียญด้วยอ่ะ เอากลับมาก่อน เราไปลองเล่นกันเลยดีกว่าไหมครับทุกคนมา เรามาเริ่มกันที่ภาคแรกกันเลยนะ อุ้ย มืดเลยมาแล้วครับ คันหัวมากเลยครับตอนนี้ โอเคมาแล้ว Five Night at Freddy กดปุ่มเพื่อเริ่มเกม อ่า อยู่รอดจนถึงหกโมงเช้า ข้างหลังไม่มีอะไร กดเลย มาครับ โอ้โคตรเจ๋ง โหอ้ายก็สุดไปนะบางที ผมขอรีแป๊บนึงนะครับทุกคน
Uh, hello? Hello?
เดี๋ยวผมขอ อนุญาตจัด
Well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats.
พื้นที่ผม หน่อยแล้วกัน พื้นที่ผมมันเล็กมาก
I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
โอเคน่า จะได้แล้วตรงนี้ กำลังดี แล้วครับ สวัสดี เชื่อ เอ๋
Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
เอ้ย เจ๋งว่ะ โอ้ มีกระดาษด้วยครับ ปาแม่งเลย
Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come on stage very often.
เฮ้ยนั่น มัน โปสเตอร์เฟสตี้นี่หว่ามันมีอะไรครับเนี่ย
I heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
เฮ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้ยบอนนี่เดินแล้ว โอ้ย ชิก้ามันเดิน
Uh, I also want to emphasize the importance of using your door lights.
หนีเลย โอ้ย มองหน้าเราด้วย
Uh, there are blind spots in your camera view,
เฟรดดี้ยังไม่ขยับ ฟ็อกซี่ยังอยู่
and those blind spots happen to be right outside your doors.
โอ้ ปึ๊บอุ้ย
So if, if you can't find something
งอ โคตรเจ๋งครับ
or someone on your cameras, uh, be sure to check the door light.
ดื่มน้ำสักหน่อยหิว น้ำ
Uh, you might only have a few seconds to react.
อือฮึ เฮ้ย
Uh, not that you would be in any danger, of course.
มันเดินไปละ
Uh, I'm not implying that.
Uh, also, uh, check on the curtain
อยู่ไหนครับเนี่ย
Cove from time to time.
อ๋อ อยู่นี่
The character in there
ส่วนชิก้าก็น่าจะอยู่ตรงนี้
and he becomes more active if the camera is remain off
ชิก้าอยู่ห้องครัว
time. I guess he doesn't like being watched.
เสียงอะไรอ่ะ
But anyway, I'm sure you have everything under control. I'll see you soon.
เสียงอะไรครับเนี่ย ฮัลโหล บักฮานี่ อ๋อมีเสียงเพลงอ่ะ อะไรอ่ะ ไม่น่ามีอะไรครับ เค้กเอ๋ยครับเค้ก อุ้ยมานี่แล้ว มาเร็วจังอ่ะ อุ้ย เช็คนี้โอเคอยู่นี่ โอเคนะครับ เน้นเช็คประมาณสองกล้องนี้ก็น่าจะโอเคละ สองกล้องนี้นะครับเพราะว่ามันน่าจะมาแค่สองตัวละ สำหรับคืนที่สอง มาแล้วชิก้าเดินละ อุ้ยเดินมาแล้ว ไอ้โย โอ้ยปิด อุ้ย หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยปิดไปเลยปิดเลยเฮ้ย เฮ้ยชิก้าหาย บ้านอ่ะ หายไปไหนอ่ะ มาหลังประตูใช่ไหม เจ๋ นั่นไง โอ้ชิมันดำดำดำแล้วครับ แล้วแบบชิก้าไปไหนนี่ อุ้ย เหี้ยตกใจหมด ชิก้าไปแล้ว โหแม่ง มันกลับมาละ เจ๊เอ๋ อุ้ยเมื่อกี้เหมือนฟ็อกซี่มาเลย ใช่ปะ อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ อุ้ย อะไรวะเนี่ย ไปหมดยังอ่ะ ชิก้าอยู่ปะ ชิก้าไปแล้วครับ ไอ้นี่ก็ไปแล้ว โอเค บอนนี่ไปไหนอ่ะ บอนนี่อยู่ไหนไม่รู้ครับ โอ้บอนนี่อยู่นี่ โหแบตกู เหลือสามหกชิบหายละ มันเดินมาแล้วครับ เดินไปด้านหลัง โอเค แล้วบอนนี่ โอเคมันมาตรงนี้ละ ส่วนเฟรดดี้ก็อยู่ไหนไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่น่าจะอยู่ตรงเรานะสำหรับเฟรดดี้ตัวนี้ ชิบเลย โอเคโอเคโอเค ยังอยู่ไม่ เห็นเงาปะยังอยู่นั่นนะ เดี๋ยว ไม่ไป อุ้ย ชิ้นนี้ไปไหน อยู่นี่ อุ้ยไม่ไป ไปแล้วเปิดเลย อุ้ยอู้น่ากลัวจริง ตัวแข็งทื่อเลยเนี่ย โอ้โห น่ากลัวมากครับ นี่เฟรดดี้หรือเปล่าไม่น่าใช่ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าบอนนี่ ยังไม่มา อุ้ยมาแล้ว ปิดเลยเฮีย โอ้โหแม่งยินดีก็เดินมาเลยนะ ไปยังอ่ะ ดูไม่รู้เรื่องครับไปยัง ไปแล้วปะ เอ้าจบแล้ว ยาฮูนี่มัน หกโมงเช้าเรียบร้อย ชิลมากแต่ว่าโคตรน่ากลัวเลยครับทุกคน อืม ต่อดีครับรออะไร ขออนุญาต หมุนเลย โอ้ย ได้เอ่อ โซดา โซดาอะไรสักอย่างครับ ก็ continue อ้าวหายเลยอ่ะ โซดาผม อ้าวโซดาหาย ใครเอาโซดาผมไปครับเนี่ย เฮ้ยมันไปแล้วอ่ะกิชแท็บหาย กิชแท็บไปไหนอ่ะ ที่ไหนไม่รู้ขอกินขนมมาแล้วกันเยอะดี งำงำ งำ คืนที่สาม อุ้ยน่ากลัวมากคือผมไม่รู้เลยนะว่ามันจะมายังไงไปยังไงอ่ะ เช็คไม่ได้ด้วยนอกจากฟังเสียงอย่างเดียว ไปลุย โอ้มาแล้ว อือฮึ ดาดีดำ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 ดาดีดำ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 
Hello, hello.
โอ้โห ฮัลโหลฮัลโหล
Hey,
ฮัล โหล
last this long. I mean,
ฮัลโหลฮัลโหล
they usually move on to
พูดอะไรเนี่ย
Uh, I'm not implying you died.
พูดอะไร เฮ้ยคุยไม่รู้เรื่อง
Not what I meant.
เฮ้ย ได้ยินกูไหม
Anyway, I, I better not take up
มึงได้ยินกูไหมโฟนกายฮะ
things start getting real.
ฮัลโหลได้ยินแล้วตอบกลับด้วย มา ช่วยกูเดี๋ยวนี้กูจะตายอยู่แล้วเนี่ย
Uh, hey, listen, I, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit,
มึงทำอะไรอยู่ฮะ มึงทำอะไร อยู่ มึงทำอะไรอยู่กู ถามเฮ้ย
try playing dead.
มึงได้ยินกูไหมเนี่ ย
Go limp. Then
ปาทิ้งแม่งเลย
uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead.
ปิด
Again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you.
อ้าว ฟังได้อยู่ จุดจุดจุด
I wonder how that would work.
ชิก้าเดินเร็วมากครับทุกคน
Yeah, never mind. Scratch that.
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงเดินเร็วนะ
Best just not to get caught.
เอชิก้าอยู่ห้องอาหาร
Uh, okay, I'll, I'll leave you to it.
ส่วนตัวที่เหลือก็ ยังชิวๆอยู่
See you on the flip side.
เฮ้ย ฮันแน่ โอ้มันมานี่แล้ว เฮ้ยมาเร็วจังอาจารย์ มันจะดำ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 อยู่นั่นแหละ ปะโถ กูจ้องแค่มึงคนเดียวเนี่ย มึงมาแน่จริงมึงก็ออกมา มึงออกมาจากรังนกสกปรกของมึงเดี๋ยวนี้ เสียงอะไร โอเค เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋ เอ้าชิก้าหายเฉย ไปไหนของมันวะ อุ้ยเฮียมันใกล้มาแล้วฟ็อกซี่ ใจเย็นนะพี่ชาย ปิดปิดรออะไร มันมาเร็ว มายังวะ อยู่ข้างหลังนี่วะ ชิก้ามันไปไหนของมันมาวะ อยู่ข้างหลังเปิดไว้ดิ โอเคครับ สถานการณ์ตอนนี้ยังโอเค มั้ง ตอนนี้ผมไล่เช็คสามคนเลย เฟรดดี้ช่างช่างหัวมันไว้ก่อน เดี๋ยวมาละ ปิดไว้ก่อน โอเคครับ ปิดเลยมาละ วิ่งมา โอ้ยพังพังประตู โรคจิต ไอ้โรคจิตชอบพังประตู ไปยัง ไปแล้ว ไอ้โรคจิตเอ้ย เสียงอะไร อ๋อ แคมนี้ โอเคอยู่ครับ ก็ยังเป็นธรรมดา เฮ้ยมันวิ่งมาเร็วจังอะ นี่คืออะไรครับเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน เก็บไว้ก่อน ไปไหนครับเนี่ย ใกล้อยู่ข้างหลังเปิดไว้ เฟรดดี้ไปไหนครับ ไม่เจอเฟรดดี้เลยนะ เฟรดดี้ โอ้ หายไปแล้ว ปิดไว้ก่อน มายังอ่ะ ฮัลโหลเฟรดดี้ เฟรดดี้อยู่ไหม เอ้า อะไรของมันวะ มันเดินกลับไปกลับมาเนี่ยไอ้ชิก้าน่ะ มันกวนผมครับ ขอเช็คไว้ก่อน เฮ้ยมานี้เนี่ยปิดไว้เลย ผมดูครับผมปิดไว้ก่อน ผมกลัวมาก ตีห้ากับพลังงานเยอะ ก็กำลัง สบายๆครับตอนนี้ ไม่ต้องซีเรียส ชิก้ามาแล้วครับ จังหวะนี้ยังไง ตอนนี้หาย มาแล้วครับ มา มันมากูปะเนี่ย ไปข้างหลัง ถือว่ากำลังโอเคเลย มึงยังไม่ไปอีกเหรอ มึงไปเดี๋ยวนี้นะ ไอเป็ดเป็น อยากเล่นเพื่อน ต้องไปแล้วเนี่ยแต่เปิดไว้ก่อน เอ่อ ติดค้างไว้ก็จบแล้วมั้งเนี่ย ปิดสองด้านเลยนี่ อืม แอคเลย เฟรดดี้อยู่ตรงนี้นะ เฟรดดี้อยู่ตรงนี้ โอเคปะเฟรดดี้อยู่ตรงนั้น ก็ยังสบายๆนะครับ ก็จบเกมละ โอเค เออเช็คยังไงว่ามันยังอยู่หรือมันไปแล้ว อันนี้ผมไม่รู้วิธีเช็คนะ เฮ้ย เออ ต้องให้เตือน คืนที่สามจบ เย้ จะเย่ตามน้องทำไมครับเนี่ย โอ้โห มาครับ โอ้โห ไอ้กล่อง ไหนดูสิ อะไรเนี่ย อุ้ย เอาเอา เอา ยังไม่ได้ดูเลย แดกไปซะแล้ว ไม่เข้าใจ ทำไมกัน เอิ่ม เราได้เหรียญมาใช่ไหม เหรียญมา ไหนดูสิ เฮ้ย กดผิด ชิบหายแล้ว
Welcome to the Freddy Fazbear Virtual Experience. Fazbear Entertainment is excited to join the digital age, and what better way to do that than with an edge-of-your-seat virtual reality experience?
เอาไงดี เนี่ย เอิ่ม เอ่ อ เอาเป็นว่าเรา ดูดูไปแล้วกัน อันนี้อะไรครับเนี่ย เฮ้ย
We know that Fazbear Entertainment has developed something of a bad reputation over the last few decades, and while it's true that some stories associated with our name were loosely based on actual
เปิด ซับไตเติลยังไงน่ะกดออกแม่ง เลย กดออกดิ เออ yes yes อือหือ ไม่มีซับไตเติลพูดเลย อย่างนี้จะดูรู้เรื่องไหมเนี่ย อืมเรากด setting ได้ไหม อ้าว มันกลับมาแล้ว แล้วแล้วแล้ว setting เราอ่ะ อือหือโหภาคสองนี่คือแบบ โหยผมขนลุกเลยนะเนี่ย ขออนุญาตออกไป title ก่อน จะไปเปิดซับนะครับทุกคน มา มันต้องเอียดเอียดเอียดด้วย option อ่า มี clear data กับ general general แล้วกัน subtitle on ไปเลย โอเคครับ มา ผมเปิด subtitle ละ เข้าไปเล่นต่อ ไป ลุย คืนสุดท้ายนะครับสำหรับภาคที่หนึ่ง ไป เฮ้ย ข้างหลังผมเป็น ตู้นะครับ เผลอไปชนนิดหน่อย ไม่เป็นไรหรอกมั้ง มา ผมจะเล่นแบบ step ดิจิตอลนะครับทุกคน มา นี่นี่นี่โอ้โห เลื่อนไปเลื่อนมาเลย อืมของจริงของจริง เดี๋ยวผมคล้องไอ้นี่กัน ฮัลโหลฮัลโหล ว้าววันที่สี่แล้ว ฉันคิดว่าฉันรู้อยู่แล้วว่านายต้องทำได้อ่าฟังนะ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยนิ้วแม่งเลยอืม เอาล่ะ ไหนดูสิ มันออกมากันยัง โอเคไม่น่าถามเลยมันออกมาเร็วมาก โอ้โหไอ้นี่ก็ออกมาเร็วเหมือนกัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้เอ้ย นี่มันเหรียญ เหมือนจะมีของด้วยนะ เดี๋ยวผมเปิดลิ้นชักเฮ้ยลิ้นชักด้วย เฮ้ยเหรียญอีกอันหนึ่ง มีเหรียญด้วย เฮ้ยออกไปดิเก็บเหรียญเออ ชิก้าบอนนี่เอ่อบอนนี่ บอนนี่อยู่ที่เดิม ส่วนเฟรดดี้ก็รีบเหลือเกินนะมันนะ ไอ้ตุ๊กตาหมี เอ่อเอ่อไอ้บอนนี่อยู่ไหน บอนนี่อ่าบอนนี่อยู่นี่ เฮ้ยแบตรถไวจัด ห้องน้ำ ไม่รู้สิ หายไปไหนกันหมด โอ้ย เฮ้ยมาเร็วจังอะ โอเคมันเดินผ่านไปครับ ก็ปล่อยมันเดินไปต่อ อย่าให้มันมาตรงนี้เลย ไม่ดีนะครับ ถ้ามันมาตรงเราไม่ดีนะ โอเคมันมาแล้ว โอ้ย หน้าแม่งโคตรน่ากลัวเลย เอาเป็นว่าเราจับตาดู ยังไม่ไปนะ โอ้ยเฮีย โอ้โหตกใจหมด โอ้ยโอ้ มาเร็วจังอะ จะไม่ทำอะไรเลยอะ กูตายซะแล้วเอาใหม่ครับ เอาใหม่เอาใหม่ เฟี้ยงทิ้งเลยยอ ตกใจหมดครับทุกคนเมื่อกี้ ได้ผมผมไม่มีเวลาปิดเลยนะแบบฟุบก็ไม่มีนะเวลาที่มันจะต้องเสี้ยววิในการปิด ไม่ต้องคุยไม่ให้คุย คุยอย่างทิ้งไม่ ไหนรับหน่อยสิ เฮ้ยเฮ้ย เอ่อพูดอะไรวะไม่รู้เรื่องปิดไป ก็เที่ยงคืนอยู่นะกำลังชิวๆเอาเป็นว่าผมดูแค่ฟ็อกซี่แล้วกัน ก็ประมาณตีสองมันก็น่าจะเดินมาตรงนี้ละ มันจะมีเสียงเท้าอยู่นะตอนมันเดินมานี่มาละ ประมาณสักสามสิบวิมันก็น่าจะแบบเปลี่ยนท่าโพสแล้วนะมันจะเปลี่ยนไปแบบแดบอะไรอย่างนี้แดบไปแดบมา ก็เต้นหรือเปล่า โอเคนะครับยังไม่มีอะไร อือฮึอือฮึ ห้องน้ำ จะเอ๋ ยัง อ่าฮะ ไปไหนกันหมดอ่ะ เฮ้ยไปไหนกันวะ ฟุบ ฟุบฟุบอืมต้องมี step หน่อย คนเราอ่ะมันต้องมี step ในการใช้ชีวิตนะครับ กูเบียวอะไรเนี่ย อ๋อเฟรดดี้อยู่นู่น เอ้าไอสองตัวนั้นหายไปไหนวะ เอ้าเดินมานี่แล้วเหรอ บ้านนะ โอ้ โอ้ shit โอ้ shit มายัง ดูนี่ดูฟ็อกซี่ วันนี้ยังไม่มา โอเค มายัง อ๋อวันนี้มาละ วิ่งโอ้ยปิดทันโอ้ โอ้ ลากเลยกระชาก ตกใจหมด ฮะบักบักไอ้นี่หายไปไหน บักบอนนี่อ่ะ เฮ้ยบอนนี่มึงชอบหายไปไหนวะ ชิก้า ปิดไปก่อนอย่าพึ่งไม่รีบ เปิด โอเคครับดูชิก้าไว้มันเดินเร็ว โอ้โหมันมานี่เลยปิดดิ โอ้โห ต้องให้ด่า แม่ง เฮ้ย ไปยังยังไม่ไป เฟรดดี้อยู่ไหนจ๊ะ ตีสามแล้วนะจ๊ะ เฟรดดี้ เฟรเด ไปแล้ว เสียงอะไรอ่ะ น่ารำคาญจังวะ ใครมันมาเปิดเพลงแถวนี้ โอ้ยน่ากลัวมาก มันหายไปไหนวะ เฮ้ยมันหายไปไหนอะ ไอ้นี่ แล้วเฟรดดี้อะ ชิก้า เฮ้ยเดินมาละ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเอาเราหรือเปล่า เอาจริงปิดไว้เลย โอเคครับ มาละ ใช่ปะ ไม่รู้เหมือนกันแต่น่ากลัวมากเลยอ่ะ มายังยังไม่มาโอ้เปิดไว้ เฟรดดี้อยู่นู่น เอาแล้วผมปิดขวายาวเลยนะดูแค่มัน กับฟ็อกซี่ก็พอ พี ซี กับแบตสามสิบ ไม่น่าไหวว่ะ ทุกคนเอาไงดี ปิดขวายาวนะ ไปนะ ไปเถอะ ไปเถอะ ไป อุ้ย อะไรวะนี่ มาละ ไม่ต้องเปิดไฟ เป็นอะไรชอบเปิดไฟอ่ะ ชิ้นนี้ก็มาอีกโอ้โหภาวนาให้ฉัน นั่นคิดถึงเธอ โอ้โหภาวนาเลยครับตอนนี้ เอิ่ม ปิดยาวแล้ว ชิบหายละ ว่าแต่บันนี่ไปไหน ไหนแน่ ไหนแน่ หาแน่ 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 อุ้ยเหี้ยไอ้ซัด เฟรดดี้ตกใจหมด ปิดเลยวิ่งมาละ ไปยัง ยัง เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โอ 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 เวลา ปิดตารอเลย อย่านะเร็วๆดิ สวย โอ้ขอบคุณมากเลยครับ สำหรับคนที่อวยพรให้ผมรอดเมื่อกี้ขอบคุณมาก โอ้เกือบตาย Holy shit โอ้ my god ขอบคุณมากครับทุกคน โอ้เมื่อกี้ทุกคนนี่คือแบบกดติดตามกันรัวๆเลยใช่ไหม ผมเลยรอดนะครับทุกคนไม่ต้องห่วง โอ้รางวัลอันนี้เป็น ช็อกโกแลตเฟรดดี้ สุดท้ายก็โยนทิ้ง ว้าว สุดจริงสุดจริง
Are you having fun yet? That's great to hear.
อ๋อ นายสนุกหรือยัง <coughs> เมื่อกี้นายสนุกหรือยัง อ๋อดีใจที่ได้ยินอย่างนั้นนะเฮ้ยอุ้ยเฮียเอ้ยนิ้วโดน อ่ามันหายไปอีกแล้ว เราไปเคาน์เตอร์กันดีกว่า นี่ price counter นะครับทุกคน หืม หยิบซื้อของอะไรแบบซื้อซื้ออีกกูพูดอะไรเนี่ย ซื้ออันนี้ได้ไหม ไม่มาแล้ว โอ้ ลูกบาส เดาะได้ เดาะได้ไหมเนี่ย ตรงนี้มีลูกอมด้วยอ่ะ ขออนุญาตนะ โอเคไม่ได้หยิบไม่ได้ ฟ้าแม่งเลยนี่ เอามาอีกอันนึง เอาเอาเอามาเยอะๆเลย <laughs> เอามาเยอะๆเลย เอาเอามาไม่ได้ กลับไปที่หน้าเอ้ยมีเหรียญเพิ่ม สวย เอามานี่กลับกลับถือลูกบอลไปด้วยอ่าเราได้ลูกบอลนะเราจะเอามาวางไว้ ตรงนี้แล้วกันเป็นเอ้ย ไปไหนเล่า โหเกะกะว่ะขนมเนี่ยเอาวางไว้ตรงนี้ อ่า มันมีสี่เหรียญแล้ว วางไว้วางไว้ดีมาก โอเคครับเรานั้นเคลียร์ภาคหนึ่งไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภาคหนึ่งก็ เฮ้ยทำไมนายยืนไกลขึ้นอ่ะทำไมนายไม่โบกมือเราเลยอ่ะ โบกมือให้เราหน่อยสิ เงียบเนี่ยนายก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ อ่ะมาปิดคลิปด้วยกันมา ก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับ FNAF Help Wanted หรือภาค vr ก็ขอจบ part หนึ่งไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ part หน้ามาต่อกันที่ภาคสองกันเลยหมายถึงภาคสองในเนี้ยโอเคนะทุกคน บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้า กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย